สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูฝ้าย
สวัสดีค่ะคุณนก
ค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูนกแล้วก็ครู
ครูฝ้ายค่ะ
จะพาเด็กๆมาเรียนตัวพยัญชนะกันนะคะวันนี้เราจะเรียนตัวพยัญชนะสองตัว ตัวแรกเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะตัวที่หนึ่ง ซอโซ่ เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ ซอโซ่ เอ๊ครูฝ้ายคะและซอโซ่มีคำสร้อยว่างอย่างไรคะ
ซอโซ่ล่ามทีค่ะ
เด็กๆพูดตามครูฝ้ายเลยค่ะ
ซอโซ่ล่ามท
ซอโซ่ล่ามทีเอ๊เด็กๆทราบไหมคะว่าซอโซ่เขามีประโยชน์อย่างไรคะ
ี
อ๋อเดี๋ยวคุณนกจะอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะซอโซ่เขาเป็นโลหะชนิดหนึ่งเป็นข้อๆนะคะแล้วก็มีสายยาวๆเขาเอาไว้ล่ามแทนเชือกนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเพราะว่า โซ่อะค่ะเขาแข็งแรงและทนทานกว่าเชือกนั่นเองค่ะ อ่าแต่ว่าคุณนกก็จะมีรูปให้เด็กๆดูนะคะว่าโซ่สามารถเป็นส่วนประกอบและอุปกรณ์ของ จักรยานครูฝ้ายที่บ้านครูฝ้ายมีจักรยานหรือเปล่าคะ
มีค่ะคุณนก
อ่า
ขับเคลื่อนด้วยโซ่ค่ะคุณนก
ถ้าไม่มีโซ่จักรยานจะขับเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็จะปั่นไปข้างหน้าไม่ได้แน่ๆเลยนอกจากจักรยานก็จะมี
ใช่ค่ะ
รถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะครูฝ้ายเอแต่ประโยชน์ของโซ่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะโซ่ยังเอาไว้ล่าม
ล่าม
ล่ามอะไรเหรอคะครูฝ้าย
ล่ามช้างค่ะคุณนก
โอ้ เพราะว่าช้างเขาตัวทำไมคะ
ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้เขาก็เลยต้องล่ามช้างไว้เด็กๆต้องเคยเห็นช้างแน่ๆเลยค่ะถ้าเด็กๆไปสวนสัตว์ต้องเจอช้างแน่ๆเลยค่ะ เด็กๆเห็นประโยชน์ของซอโซ่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ซอโซ่
ล่ามที
เดี๋ยวเราไปเรียนตัวต่อไปเลยค่ะตัวต่อไปคือตัวอะไรนะ
ชอเชอค่ะคุณนก
โอ้ชอเชอคำสร้อยของเขาคือชอเชอคู่กันเด็กๆท่องตามคุณครูอีกหนึ่งรอบค่ะชอเชอคู่กัน
ชอเชอคู่ กัน กัน
เดี๋ยววันนี้ชอเชอนะคะเขาเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ โหต้นใหญ่มากเลย เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้หลบแดดหลบฝน
หูยครูฝ้ายแดดร้อนไหมเข้ามาหลบที่ต้นไม้เร็ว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 โอ้โห ต้นไม้ต้นใหญ่เลยค่ะเห็นไหมคะว่าชอเชอเขามีประโยชน์มากเลยเพราะเขาเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เอาไว้หลบแดดแล้วก็หลบฝนค่ะแต่ว่าวันนี้ครูนกมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะครูฝ้ายพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะชอเอ๋ยชอเชอหลบแดดหลบร้อนพวกเราพักก่อนใต้ต้นชอเชออีกรอบค่ะชอเอ๋ยชอเชอหลบแดดหลบร้อนพวกเราพักก่อนใต้ต้นชอเชอเก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูนกแล้วก็
ครูฝ้ายค่ะ
สอนตัวพยัญชนะเด็กๆไปกี่ตัวคะ
สองตัวค่ะ
ตัวแรกคือตัว ซอโซ่เด็กๆพูดพร้อมกันค่ะ
ซอโซ่
คำสร้อยของเขาคือ
ซอโซ่ล่ามที
ค่ะเด็กๆพูดตามเลยค่ะ
ซอโซ่ล่ามที
ตัวที่สองค่ะตัว
ชอเชอ
ชอเชอเอชอเชอคำสร้อยของเขาคืออะไรคะ
ชอเชอ
คู่กันเด็กๆพูดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะชอเชอคู่กันวันนี้เด็กๆได้เรียนตัวพยัญชนะไปสองตัวแล้วเดี๋ยวให้สัปดาห์หน้านะคะเราจะมาดูนะคะว่าครูนกแล้วก็ครูฝ้ายจะมาสอนตัวพยัญชนะอะไรเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย